แม่งฉันอารมณ์ดีคำสุดท้ายคำเดียวเลย แม่งกูอารมณ์เสียเลยพออีโดมจับไมค์ปุ๊บกูแบบอารมณ์เสียเลยเมื่อกี้อภพรขึ้นเลยนะเมื่อกี้ อารมณ์เสียมาเลยอ่ะโดมเนี่ยนำผมอยู่แค่ 2-1 เท่านั้น แค่ 2-1 เท่านั้น
มึงเป็นคนพูดจาอะไรไม่กลางเลยเนาะ
อะไรอ่ะ
มึงเป็นคนพูดจาอะไรมึงเป็นพิธีกรไม่ได้นะเนี่ย
กูไม่เป็นพิธีกรอยู่
พูดจาอะไรไม่กลางอ่ะพูดจาอะไรเข้าข้างตัวเอง
เมื่อกี้ไอ้สัปดาห์ที่แล้วมึงก็นำก่อน
สุดเดิมสุดเดิม
สัปดาห์ทางนี้เลยทางแบบ
ไม่แต่ว่าถ้าอันสัปดาห์ก่อนๆกูก็นำแล้วกูก็นำชนะยาวเลยนะ
หนุกๆอีกแล้วคำเหมือนอาทิตย์ที่แล้วเลยเหมือนอาทิตย์ที่แล้วเลยมึงก็พูดอย่างนี้หนุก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 แพ้
เฮ้ย ได้กลิ่นแพ้เหรอ
ชากลิ่นแพ้มึงแรงมากเลยอะกลิ่นแพ้มึงแรงมากกว่านี้
ของตัวเอง
เจ้าครับต้องขอหาว่าอีนายโช
คุ้นบ้างไหมพี่
คุ้นมากคุ้นมากมากแต่นึกไม่ออก
เฮ้ย คาราโอเละ
กลับมาอีกแล้ว ผู้ชนะจากสัปดาห์ที่แล้วโอ้โห
โอ้โหแม่งลากยาว
สุดยอด
ลากยาวมาก
โอ้โหคนแม่งเคโล
สรรเสริญ
สรรเสริญกันทั้งอาทิตย์อะที่ผ่านมาโอ้โหน่าจะชูถ้วยเหมือนลิเวอร์พูล
วันนี้ของจริงครั้งที่แล้วคือแบบให้เด็กมันเอิด
ผู้ชนะตั้มวราวุธ
เลยเหรอ
คนใต้เรียกอะไรให้เอิดให้เด็กมันเอิดนิดนึง
ผ่านมาอาทิตย์นึงไม่ล้างหน้าเลยเหรอ
ก็อย่าให้มันเป็นร่องรอยแห่งความทรงจำให้เป็นประวัติศาสตร์ว่าวันนี้จะไม่เกิดแบบนี้อีก
กูทำมึงเบาๆนะเนี่ยน่ารักกันเนี่ย
เดี๋ยวมึงเจอกูทำหนักๆ
ไม่ได้ทำหรอกวันเนี้ยกูจะชนะอีกรอบหนึ่ง
อ่ะมาดิเหมือนเดิมครับกติกาเราจะมีเพลงนะครับให้เพื่อนๆเราหลายๆคนไปยืนอ่านเนื้อเพลง
ครับ
ทำให้มันเละที่สุดแล้วเรามาทายกันว่านี่คือเพลงอะไร
ถูกต้องครับ
ใครถึง3ใน5เพลงก่อนคนนั้นชนะอีกฝ่ายหนึ่งเละแน่นอนฮะ
ซึ่งตอนนี้เรามีเดิมพันกันอยู่ด้วยว่าถ้าเกิดว่าใครชนะถึง10ก่อนจะต้องพาทีมงานไปเลี้ยงร้านคาราโอเกะ
ไม่ ใครชนะถึง10อีกฝั่งต้องพา
ใครคนแพ้ คนแพ้ต้องพาไปซึ่งตอนนี้ โดมเนี่ยนำผมอยู่แค่ 2-1 เท่านั้น แค่ 2-1 เท่านั้น
มึงเป็นคนพูดจาอะไรไม่กลางเลยเนาะ
อะไรอ่ะ
มึงเป็นคนพูดจาอะไรมึงเป็นพิธีกรไม่ได้นะเนี่ย
กูไม่เป็นพิธีกรอยู่
พูดจาอะไรไม่กลางอ่ะพูดจาอะไรเข้าข้างตัวเอง
ก็เพียงแค่ 2-1 เท่านั้น
เขารายงานต้องรายงานแฟกต์รายงานผลนำอยู่2-1อย่างเงี้ย ไม่ต้องมาแบบนำอยู่นิดนึงอันนี้ก็คือมึงเข้าข้างตัวเอง ไม่กลาง
อ่ะมาดูดีกว่าว่าวันนี้นะฮะ <coughs> การที่ผมจะเสมอ 2-2 มันจะ
3-1 3-1
2-2 กูแรงออก 2-2
เอาล่ะ
อ่ะมา เพลงแรกมาเลยดีกว่า
ดีฝ่า
John Le John Lai John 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 ยาใส่ขวา Twerk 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 ลอยบังอาฮะคุยบังอาฮะช่วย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 หยุดโฮเซสวยไม่ไหวปอยพังพังพังสุพัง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 
ไม่รู้จักชื่อเพลงแต่รู้ว่า ไม่รู้ชื่อ กูไม่รู้ชื่อเพลง ว้ายแต่แล้วลูก <laughs>
พูดออกมาเลยเนี่ย สุดปังมิลลีฮะ
สุดปังมิลลีนะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
Twerk twerk twerk
สุดปังเมื่อไหร่สุดมือเมื่อกี้ สุดมือเลย
เดี๋ยวเราฟังเฉลยกันดีกว่า
อ๋อซ้ายขวา twerk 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 ขึ้นบ้าง
สุดพัง สุดพังเลยเพลงแรกปล่อยดีใจ
ดีใจอ่ะอีกแล้วอีกแล้ว
เมื่อกี้ไอ้สัปดาห์ที่แล้วมันก็นำก่อน
สุดเดิมสุดเดิม
สัปดาห์ทางนี้เลยทางแบบ
ไม่แต่ว่าถ้าอันสัปดาห์ก่อนๆกูก็นำแล้วกูก็นำชนะยาวเลยนะ
และไอ้สัปดาห์ที่แล้วมิลลิด้วยเพลงแรกอ่ะ เหมือน
คุ้น
ทางเดิมเลย
คุ้น
ทางเดิมเลยมา
มา
ทุกวันจบจนวันนี้ชีวิตเราต้องมีจากนี้ต้องทุ่มใจเช่นไรน้ำตาจะตัดดินจะทอดน้ำจะทอดด้วยอันและให้ดาว
ถึง
ฟ้า Tattoo Colour
เฮ้ย
ฟ้า Tattoo Colour นะครับเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
จะโชดดินจะโทษน้ำจะโชดเดือน
ใช่เมื่อกี้ได้ยินแล้ว จบจนวันนี้ใช่
มาเดี๋ยวเราไปฟังเฉลยดีกว่า
ได้ยินแล้วไม่ยีบ่ะ
อ่อนๆไปให้ก่อนไงเดี๋ยวไม่หนุก
ทุกวัน จวบจนวันนี้
ในเทปนี้ตอนนี้คะแนนเสมอกันอยู่1-1นะครับ
นี่แหละมันจะได้หนุกๆไง
หนุกๆอีกแล้วคำเหมือนอาทิตย์ที่แล้วเลยเหมือนอาทิตย์ที่แล้วเลยมันก็พูดอย่างเงี้ยหนุกหนุกหนุกแพ้
เฮ้ย ได้กลิ่นแพ้เหรอ
ใช่กลิ่นแพ้มึงแรงมากเลยกลิ่นแพ้มึงแรงมากคนเนี้ย มา
ฉันเห็นผู้คนมากมายไม่รู้ว่าใครต่อใครทั้งซ้ายทั้งขวายิ้มให้กันเป็นฉันนั้นรู้ไหมว่ามันทุกข์ใจรู้ไหมที่เธอบอกกันฉันอารมณ์ดี
กูรู้แล้วเหมือนกันแม่งเอ้ยคำสุดท้ายนี่แหละ
ฉันอารมณ์ดี อยากร้องดังๆปามี่
คำสุดท้ายจริงๆ
เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
ฉันอารมณ์ดี
กูเนี่ยอยากจะร้องดังๆตอนเนี้ย
เองเฉลยนะครับ
โอ้ย
สวยงามกว่าเคยทุกครั้ง
พี่ชัด
พี่ชัดไงพี่ชัดพี่ปิ๊ดไงไม่พี่ปิ๊ดพี่ชัดพี่ยอดปะ พี่ยอด ใช่ เอา
เอาแล้วทำไมเขาไม่เล่นให้พี่มี่วะ
อยากจะ ในช่วงแรกๆในอัลบั้มแรกๆหรือเปล่าตอนนั้นเขายังไม่ได้ฟอร์มทีมยังไม่ได้ฟอร์มวง
อ๋อ
เดี๋ยวน้องนางคืออัลบั้มแรก
อย่างนั้นแม่งฉันอารมณ์ดีคำสุดท้ายคำเดียวเลย แม่งกูอารมณ์เสียเลยพออีโดมจับไมค์ปุ๊บกูแบบอารมณ์เสียเลยเมื่อกี้อภพรขึ้นเลยนะเมื่อกี้ อารมณ์เสียมาเลยอ่ะ
อารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสีย
ตอนนี้นะครับคะแนนในเทปนี้พี่โดมนำอยู่2-1
เฮ้ยเหมือนครั้งที่แล้ว อาทิตย์ที่แล้วเลย
เหมือนเหรอไม่เหมือน
มึงนำกู 2-1
ไม่ครั้งที่แล้วมึงนำกูก่อนแล้วกูไปตีเสมอไม่เหมือนค่ะไม่เหมือนค่ะ
ทำไมไมค์มันเอียงเอียงแม่ง เพลงมา
เพลงต่อไป
อย่าทิ้งฉันไว้ลำพัง อย่าขังฉันไว้คนเดียวอย่าปล่อยให้ฉันต้องทุกข์ทั้งเศร้าอยู่กับตัวเองเพราะฉันก็มีน้ำตาหาวเฮ ไม่เฝ้ากว่าใคร เท่ากับต้องขอหาว่าอีในโช
คุณบ้างไหมพี่
คุ้นมากคุ้นมากมากแต่นึกไม่ออก
เฮ้ย
มึงมันคุ้นมากเลยอะ
มันคุ้นมากมันเป็น message ที่คุ้นมาก
คิดว่าฟังอีกรอบก็จะ
ก็ยังนึกไม่ออกนะ
นะมาต้องอีกรอบแล้วแหละ
ลองดูลองดู
อย่าทิ้งฉันไว้ลำพัง อย่าขังฉันไว้คนเดียวอย่าปล่อยให้ฉันต้องทุกข์ทั้งใจเธอยังรู้สึกไม่มวยช่วยจับมือฉันแล้วมองตาฉันให้นานพบกันกันมวยวันวัน
กูเกลียดวันๆมากเลยอะมันแบบ อะไรวะ
ตอนนี้เนื้อมันได้แล้วแต่มันแค่เรียงเมโลดี้ออกมาไม่ถูก
ใช่ ใช่แม่งเรียงเมโลดี้ไม่ได้ เนื้อมันคุ้นอะเนื้อมันเคยฟังแน่ๆเพลงเนี้ย
ใช่
แต่ถ้าเมโลดี้มาประกอบได้เนี่ย
มันจะ match เลย น่าจะผู้ชายปะ
กูคิดว่าผู้หญิงวะ
เอาใบ้ให้ ผู้หญิงร้อง
ผู้หญิงร้อง
เพลงเศร้าช้าๆเราสามารถฟังอีกรอบได้นี่
ผู้หญิงเหรอไม่ใช่วง ได้
ให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด อ๋อได้แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะ ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
ก็คือว่าจะฟังกันจนดึกดื่นเลยแหละ
ไม่ได้กลับบ้านหรอวันนี้เอาฟังอีกรอบมา
อย่าทิ้งฉันไว้ลำพัง อย่าขังฉันไว้คนเดียวอย่าปล่อยให้ฉันต้องทุกข์ทั้งเท่ากับต้องขอหาว่าแล้วมองตาฉันให้นานพบกันกันมวยวันวัน
ต้องตอบแล้วอ่ะรอบนี้ต้องตอบแล้ว
อ่ะ
มาคนละค
กูคิดว่าเป็นพี่ดา
เป็นผู้หญิงมีวงแต่ว่าตอนนี้เขา มาทำเดี่ยวแล้ว
น่ะ
ใบให้
พี่ดาปะ
แต่เพลงนี้อยู่ในช่วงที่เขา
เป็นวง
อยู่ในวงแล้วเป็นเพลงที่ดังที่สุดของวงเขา
มึงกับกูอะ
คุณปรึกษากันไม่ได้
เอาเหรอ
มึงอะ
นึกว่าอยู่ทีมเดียวกัน
ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน
เป็นคำตอบที่ผิดครับ มาทีนี้พี่โดมหนึ่งคำตอบ
ไอ้เหี้ยไม่รู้เลยอ่ะ
เร็วเสียเวลามึง
ไม่รู้เลยยอมมา
ไปข้อต่อไป
ยอมนะครับเฉลยครับ
โอ้โห โคตรลึกอ่ะ ลึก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 ใส่ลึกใส่ลึก
โหลึกเกิน
มาสรุปคะแนนข้อเมื่อกี้ตอบไม่ได้นะครับตอนนี้พี่โดมยังนำอยู่ 2-1 ข้อต่อไปพี่ตั้มตอบถูกเสมอพี่โดม
ยากจริง ตอบถูกจบเลย
จบเลยนะครับ
เว้ย
มาเพลงที่5ครับ
แล้วทั้งที่กำลังผิดหวังมากี่หนไม่รักคนที่เขาไม่ได้รักเราก็ช้ำใจอย่างนี้สุดท้ายต้อง เขามองผ่านสุดท้ายไมอามี่
โอ๊ย
ใครต้องโดนเขาความใช่ไม่มีใครต้องการ
มึง ใจเย็น มึงใจเย็นนะ
คนที่ถูกรักบอดี้สแลม
ไอสัตว์รีบเชียว
รีบดิมันใกล้จะมันใกล้จะขับใครขับคาง มันใกล้แล้วเดี๋ยวมึงเร็ว ใช่ปะ
คนที่ถูกรักเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
เฮ้ย เปลี่ยนไม้มาเปลี่ยนไม้มาเปลี่ยนไม้มา
พี่ตั้มตอบถูกตอนนี้คะแนนก็เลยเสมอกัน2-2
ให้มันสูสีหน่อย ข้อสุดท้าย
เฮ้ยมึงจะเฉลยก่อนดิ
ไป
มึงกูอยากฟังพี่ตูน
ถูกทิ้งเพียงลำพัง รักใครมาแล้วตั้งกี่ครั้ง หวังมากี่หนคนไทย
ว่าไง
โดนเขามองผ่านช่วยเติมชีวิตที่ว่างเปล่า
เฮ้ ย
คนไทย
กลิ่นชัยชนะเริ่มลอยอีกแล้ว ตอนแรกมัน
เอ๊ะ
เหมือน
คะแนนเสมอกันตอนนี้ก็เลยต้องยืดเยื้อไปถึงเพลง Sudden Death ตัดสินนะครับ
เพลงนี้สลับท่อนมาหรือว่าไง
เฮ้ยสลับท่อนปะ
ไม่สลับครับ
โอ้ยเรียงเลยมา
ใครไวก่อน
เฮ้ยวางตรงกลางดิ
ได้ตอบก่อน
ตามมึงเขเหรอกูฟังกลางมาก
นี่ตรงกลางนี่
โอ้โห
นี่
มา
โคฟอมเนโจมาบ่อยที่เขามาคบแล้วเขาชักไปผมนาดอนไม่บ่อยแรงทกลุมรักคอยเชรายมวยชาดองขักสับให้มีเทระตีทองวัดชัยมวยชาดอนชนเขตไทยยังไม่ไหวยักมีไหวทั้งเทวันที่คุณได้เดวเข้ามาวันใดเราได้นั่งมองตาขอบอกหัวใจเอาไว้ว่าไอ
รู้เหรอ
กูจำนวนเลยกูไม่รู้เลยกูยังไม่ไหวกับเขาอยู่อะไรอ่ะ
กู แต่จับได้ตรงคำว่าวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้งคุณและคุณเท่านั้นแกงส้มธนทัศน์ครับ
กูไม่ไหว แกงส้มอะไรนะ
ธนทัศน์ใจอัดหนุ่มมาดกวนชื่อชวนน่ากินหมายเลข8 The Star 8เป็นเหี้ย
พี่โดมตอบแล้วนะครับเพลงนี้เพื่อชนะ คุณและคุณเท่านั้นเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ เดี๋ยวเรา ฟังเฉลยกันก่อนสักนิดหนึ่งนะฮะ
กูอยากฟังเขาอีกรอบแล้วเมื่อกี้
โอ้ไปใช้ท่อน verse สองด้วยอ่ะ โหร้ายมากไปใช้ท่อนสองด้วยอ่ะใช้ verse สองด้วยอ่ะฟังยากอ่ะ
ใช่ไหมฟังยากแค่พูดว่าตัวเองเก่งหรือว่าไง
เอามานี่ถือให้
กูจับ
ไม่ดูมันถือไงเมื่อกี้กูก็ถือเมื่อกี้มันก็ถือแต่
สรุปแล้วโดมชนะไปในข้อหนึ่ง
โอ้ย
และก็นำ3-1
เยอะนะวันนี้ตัวเลือก รู้สึกได้เลยว่าเยอะ
พิมพ์ดีใจมากอ่ะ พิมพ์ทำโหลได้แบบ
ขี้เสือกเหมือนกัน
อะไรล่ะหนูก็ต้องเปิดให้กล้องดูหนูลูกเดี๋ยวมึงก็เปลี่ยนคำตอบคนอย่างมึงอ่ะ
ก็ลุ้นอยู่ เดี๋ยวกูหันให้กล้องดูอยู่แล้ว
อะไร อะไร อะไร
ไม่นี่ ก็คือเอาไม้หนีบวาดหน้า
happy มาก คือทั้งแถบเลยเหรอ
เอาเลยค่ะ
ทั้งหมดนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
นี่คือทั้งหมดนี้เลยใช่ไหม
ทั้งหมดนี้เลย
ไม้หนีบ มึงอ่านไหมเนี่ย
อะไร
ไม้หนี
ไม่นี
บ
่
ไม้หนีบ
อันนี้คือได้ยัง
ไม่ได้ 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 อะไรอ่ะ หู หูว้าว เล็ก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  เล็กเล็กแบบเนื้อเล็กเล็ก
นี่เลยอ่ะฝั่งนู้น
เร็ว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 รีบรีบอันแรกกูเริ่มมาแล้วอันแรกกูเจ็บแล้ว แหม จุดนี้ละสุดยอดไปเลย
พอแล้วเอาแล้ว4 อัน
เจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ
ทวนคะแนนกันก่อน
มึงรีบปิดรายการเร็วๆ
คะแนนกันก่อนดิ
ตอนนี้เนี่ยคุณโดมเขานำอยู่ 3-1 มาดูกันว่าใครจะถึง 10 ก่อนใครถึง
ใครถึง 10ทำไม
ใครถึง 10 เกมก่อนเนี่ยต้องพา
ใครพาไป
ก็ฟังกูพูดก่อนสิมึงจะรีบแทรกเข้ามาทำไม จะพาทุกคนเนี่ยไปเลี้ยงร้านคาราโอเกะ
ซึ่งมึงจะเป็นคนพาไปถูกไหม
มึงสิเพราะมึงจะแพ้กู
อ๋อคือคนที่ได้ถึง 10 ก่อนอีกฝั่งที่แพ้ต้องพาไป
ใช่ใช่ใช่กูชนะแล้ว
เจอกันใหม่ EP หน้าครับผม
โอ๊ย
เหี้ยเจ็บเลย
กูอยากได้ภาพสโลว์นี้